เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับกับผมนายสุภกิจพวงนันท์จะมานำเสนอโครงงานอ่างล้างมืออัตโนมัติ โดยนี้นะครับคือชิ้นงานอ่างล้างมืออัตโนมัติทั้งหมด โดยวงจรควบคุมนะครับจะมีอยู่สองส่วนหลักๆ คือหนึ่งวงจรควบคุมหลัก ก็คือทำหน้าที่ประมวลผลและตั้งเวลาการไหลของน้ำสองนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์ ก็คือจะทำหน้าที่ประมวลผลเมื่อเรานำมือเข้าไปใกล้ ก็จะส่งข้อมูลมาเข้าที่วงจรหลัก เพื่อควบคุมการเปิดการไหลของน้ำโดยกล่องหลักหลักนะครับ หน้ากล่องหลักฝั่งขวาสุดนะครับนี่คือฟิวส์ส่วนสวิตช์สีดำนะครับทำหน้าที่เปิดปิดไฟเข้าวงจรไฟหลัก ส่วน แอล อี ดี สีแดงจะแสดงสถานะเมื่อไฟเข้าวงจร สวิตช์สีขาวเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ต่อตรงก็คือจ่ายไฟเข้าโซลินอยด์เลย กรณีที่ว่าวงจรทำงานผิดพลาดหรือทำงานไม่เป็นอย่างที่อย่างที่เราต้องการ แอล อี ดี สีเขียวจะแสดงสถานะเมื่อน้ำไหล กรณีที่ควบคุมมาจากวงจรหลักส่วนซ้ายสุดนะครับสีดำก็คือ volume ควบคุมปริมาณการไหลของน้ำก็คือตั้งเวลาการไหล โดยตั้งเวลาอยู่ที่ศูนย์ถึงสามสิบวินะครับ โดยเมื่อเราจ่ายไฟเข้าวงจร แอล อี ดี สีแดงจะแสดงสถานะว่าติด และก็ แอล อี ดี ตรงนี้จะแสดงสถานะว่าติดด้วย โดยเมื่อเรานำมือของเราเข้าไปใกล้ส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ แอล อี ดี สีสีน้ำเงินจะติดทุกครั้งเมื่อเรานำมือเข้าไปใกล้ ส่วน แอล อี ดี สีเขียว จะติด เพื่อแสดงสถานะว่าน้ำไหลแล้ว วันนี้ผมไม่ได้จ่ายน้ำไหลเข้าไปทีนะครับ บังเปิดน้ำหน่อยครับผม ครับ ตอนนี้ได้จ่ายน้ำเข้าวงจรแล้ว เข้าอ่างล้างมือแล้ว โดยเมื่อเรานำมือเข้าไปใกล้ปุ๊บ น้ำก็จะไหลออกมาเลย โดยจะไหลตามปริมาณที่เราตั้งเวลาตรงนี้นะครับในผมจะกะไว้ประมาณสักห้าหกวิ ส่วนนี้นะครับ เมื่อเรานำมือเข้าไปใกล้ แล้วปล่อยน้ำจะไหลประมาณห้า ห้าวิได้นะครับ ครับผม โดยอาจเราอาจจะตั้งเวลาไว้ที่ศูนย์วิ น้ำจะไหลทุกครั้งเมื่อเรานำมือสัมผัส หรืออาจจะตั้งไว้นานๆประมาณสักห้าถึงสิบวิ เพื่อที่จะให้น้ำไหลออก แม้ว่าเรามือออกแล้ว ครับ โดยโครงงานทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับ ครับกับผมนะครับขอจบการนำนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ